สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปนมัสการพระธาตุนารายณ์เจงเวงจังหวัดสกลนครครับ ตามตำนานอุรังคธาตุเมื่อพระมหากัสสปะและบริวารได้เดินทางจนถึงเมืองหนองหานหลวงนี้ มีกลุ่มสตรีชาวเมืองหนองหานได้ทูลขอแบ่งพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระมหาเถระทรงมิได้อนุญาต เนื่องจากต้องนำพระอุรังคธาตุนี้ไปประดิษฐาน บรรจุที่ภูกำพร้า ซึ่งเป็นองค์พระธาตุพนมณปัจจุบัน แต่เพื่อไม่ให้เสียศรัทธา พระมหากัสสปะจึงได้มอบพระอังคารธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานณเจดีย์แห่งนี้ จึงเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของเมืองสกลนครตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ